นี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเชิญรับฟังเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทนายกุ้งค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องของเฮียเฮียทั้งหลายนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะเมียเฮียท่านหนึ่งเนี่ยท่านโทรมาปรึกษาบอกว่าท่านมีเมียสองคนค่ะทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สองเนี่ยเฮียจดทะเบียนสมรสด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
อืม อืม
อันนี้เพราะว่าเฮียรักทั้งสองคน
โอ้ที่ว่ารักเมียหลวงห่วงเมียน้อยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นก็อยู่ที่ว่าเมียน้อยเนี่ยคนที่เป็นเมียคนที่สองเนี่ย ไม่ทราบว่าเฮียเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับเมียหลวงค่ะอันนี้ไม่ทราบแต่ตนเองจึงขอให้เฮียพาไปจดทะเบียนสมรสด้วยแต่เมียหลวงเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึง
อืม อ๋อ อืม
ไม่รู้อะไรเลยเฮียให้รู้อะไรไม่ได้เดี๋ยวคอขาดค่ะตรงนี้นี่คำถามของเฮียก็คือว่าตอนนี้อยู่กินกันมาเนี่ยเฮียก็สงสัยว่าถ้าเกิดเฮียเสียชีวิตไป
อ๋อ
นะคะถ้าเกิดตายไปเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าทรัพย์สมบัติของเฮียเนี่ยเมียน้อยเนี่ยจะมีส่วนได้ทรัพย์สมบัติตรงนี้ไหม
อืม โอ้โหอันนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่ารักเมียหลวงห่วงเมียน้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ
ค่ะ
คือมันมีปัญหาตั้งแต่แรก คือการจดทะเบียนซ้อนเนี่ยมันเป็นโมฆะตั้งแต่แรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลา เฮียตาย เมียน้อยก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลย เพราะว่ามันเป็นโมฆะตั้งแต่แรก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะอันนั้นไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วในกรณีที่เฮียกับเมียคนที่สองเนี่ยเมียน้อยเนี่ยทำมาหากินร่วมกันสร้างทรัพย์สินงอกเงยขึ้นมาเนี่ยค่ะอันนี้นี่แบ่งกันยังไงคะ
อืม อ๋ออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่สองเนี่ยคือว่าถ้าเฮียกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือที่เป็นภรรยาน้อยเนี่ย
ค่ะ
ไปทำงานร่วมกันและสร้างทรัพย์สินด้วยกันมา อันนี้ก็ถือว่ามีกรรมสิทธิ์ร่วมกรรมสิทธิ์ร่วมก็ต้องพิสูจน์กันในศาลว่าเรามีกรรมสิทธิ์อย่างไรบ้างทรัพย์สินอะไรบ้างก็หารสองได้ อันนี้
อ๋อ
มีสิทธิ์กรรมสิทธิ์ร่วมกันค่ะ
ค่ะในกรณีที่ไอเฮียคนนี้นะคะไปเอาเงินทองทรัพย์สินของบ้านใหญ่เนี่ยเอามาปนเปื้อปนเปลือกับเมียน้อยเนี่ยค่ะอันนี้เนี่ย
อืม
ทางเมียหลวงเนี่ยทำยังไงได้บ้างค่ะ
ถ้าเมียหลวงรู้นะเมียหลวงก็ต้องตามฟ้องเรียกสินสมรสคืนมา
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าการที่จะเอาสินสมรสไปยกให้ใครต่อใครนี่ไม่ได้ ต้องได้รับความยินยอมจากภรรยาก่อน อันนี้คือเคสเนี่ยเมียหลวงไม่รู้และไม่ได้ยินยอมด้วย ถ้ารู้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยหรือสืบรู้ว่าเอาสมบัติหรือเอาทรัพย์สินของตัวเองอะสินสมรสเนี่ยนะไปให้กับคนอื่นเนี่ยไปฟ้องเอาคืนได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะกระจ่างแล้วนะคะสำหรับเฮียค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะวันนี้ฝากข้อคิดด้วยนะคะสำหรับสาวๆหรือผู้หญิงหลายๆคนที่คิดจะจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายนะคะตรวจสอบกันนะคะไปที่สำนักงานเขตเลยก่อนจะจดทะเบียนสมรสเนี่ยสอบถามเลยค่ะให้เช็คก่อนว่าผู้ชายคนนี้หรือคนเราที่ใฝ่ฝันจะใช้ชีวิตคู่ด้วยน่ะมีทะเบียนสมรสหรือเปล่านะคะตรวจสอบก่อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากับ เคสเมื่อสักครู่นี้คือเมื่อ อาเฮียตายไปเนี่ยสมบัติเราก็ไม่ได้แล้วดีไม่ดีก็คือเรียกว่าอะไรอาจจะถูกฟ้องด้วยได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาครอบครัวนะคะปรึกษาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ